มา แถลงข่าววันนี้นะครับก็ เป็นเรื่องที่ปรากฏในหนังสือพิมพ์ Bangkok Post 2 วันที่แล้วนะครับ คืออยู่ๆก็ปรากฏเป็นข่าวนะฮะ ว่า รัฐบาล จะสร้าง คลองระบายน้ำนะครับ ยาวตั้ง137 กิโลเมตร ใช้เงินตั้งแสนล้านนะฮะ ทางฝั่งตะวันออกของ แม่น้ำเจ้าพระยานะเพื่อระบายน้ำยามน้ำท่วม ผมก็ค่อนข้างตกใจนะครับ ตกใจทั้งในมุมมองทางการเมืองซึ่งกำลังจะมีการเปลี่ยนผ่านรัฐบาล กับ ในเรื่องทางวิชาการนะครับ อันนี้ ก็ต้องพูดทางการเมืองก่อนนะ ผมก็โทรไปที่กรมชลประทาน ที่สทนช.สำนักงานน้ำนะครับซึ่งทั้งสองหน่วยนี้ก็เป็นลูกน้องเก่าถามว่า นี่ เรา เนี่ยเห็นในแบงคอกโพสต์เนี่ยแถลงเนี่ย มันมาอะไรไป เขาก็บอกว่านาย ได้รับคำสั่งมาให้แถลงครับผมก็แถลงไป แต่ว่ามีลงฉบับเดียวคือแบงคอกโพสต์ ผมก็หัวเราะบอกก็ดีแล้ว นะครับที่ลงน้อยๆ ผมก็ถามว่า แล้วแถลงทำไมอ่ะ ใช่ไหมเขาจะเปลี่ยนรัฐบาลแล้วนี่บอกผมไม่ทราบครับ ผมก็ถามว่าแล้วที่แถลงมาเนี่ย มันสมบูรณ์แล้วเหรอบอกยังครับ เพิ่งศึกษาตอนบน ตอนน้ำเข้า แต่ยังไม่ได้ศึกษาตอนน้ำออกคือตอนออกทะเลผมบอกอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอแล้วมันใช้เงินเท่าไหร่ล่ะ ก็แสนล้านครับ ผมก็บอกเฮ้ยแสนล้านบาทนี่รัฐบาลไหน รัฐบาลใหม่นี่ก็ยัง ขาดแคลนเงินเลยนะแล้วนี่สร้างเนี่ย กี่ปีเสร็จเขาบอก2 เฟส10 ปีครับ ผมก็เลยลำพึงลำพันไปเพราะเป็นลูกน้อง บอกเฮ้ย แล้วนี่รัฐบาลนี่ เขาจะอยู่อีก10 ปีเหรอพูดเป็นเล่น นี่เป็นคำพูดเล่นระหว่างผมกับ ลูกน้องแต่ว่ามันก็มีสาระ นะครับ ทีนี้ มาพูดเรื่อง กึ่งกึ่งการเมืองก่อนนะครับ การที่รัฐบาลเนี่ย จะเป็นใครก็ไม่รู้ นะฮะผมก็ไม่กล้าเอ่ยชื่อนะครับเพราะว่าไม่รู้จริง ไปสั่งให้กรมชลประทานเขาศึกษา แล้วก็ให้แถลงข่าว ตอนสั่งให้เขาศึกษาเนี่ยก็บอกเขาคือเด็กเนี่ยเขาก็บอกว่าโครงการนี้มีอยู่แล้วครับ จากนครสวรรค์นะฮะไปออกแม่น้ำ ท่าจีน ก็ได้รับคำตอบทันทีว่าไม่ชอบเพราะเป็นโครงการเดิมของคุณยิ่งลักษณ์ให้ไปศึกษาใหม่ เด็กเขาก็บอกว่าถ้าศึกษาใหม่เขาก็ไม่มีทางเลือกในเมื่อ ระบายทางตะวันตกไม่ได้ก็ต้องระบายทางตะวันออก นะครับก็คือที่แถลงเนี่ย ผมก็เลยแย้งเด็กคนนั้นว่าทำไมถึงรังเกียจ แล้วรังเกียจจริงหรือเปล่า ก็นี่ไงไอ้คลังข้อมูลก็เห็นเอาไปทำทั้งชุด สองเนี่ย แม่น้ำลัดนะฮะจากบางไทรบางบานเนี่ยก็เอาไปทำเพียงแต่ทำแพงกว่า2 เท่า แล้วทำไมโครงการนี้มันถึงจะมาถึงรังเกียจล่ะเด็กเขาก็บอกไม่รู้ นะครับ ทีนี้ ผมจะพูดเรื่องการเมืองซะก่อนนะครับ คือตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าคุณก็คงเห็นด้วยเหมือนกับผมนะฮะว่า รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่ควรจะทำ ก็คือแสดงความยินดีอย่างที่ คนจำนวนไม่น้อยเขาเรียกร้องนะฮะกับรัฐบาลใหม่ สองก็คือให้ความสะดวกกับรัฐบาลใหม่ ในการที่จะเข้าสู่การบริหารประเทศ โดยเร็วที่สุด แล้วก็ มีประสิทธิภาพที่สุดจะได้เริ่มทำงาน สิ่งที่ไม่ควรทำ นะก็คือ การไปเปิดโครงการใหม่ขึ้นมานะครับโครงการอย่างเงี้ยที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยนะครับใช้เวลา10 ปี มันไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลที่กำลังจะจากไปนะครับ ไปตั้งโครงการที่อีก10 ปีเสร็จอ่ะ มันเรื่องของรัฐบาลใหม่เขาทำ สองเนี่ยเป็นโครงการต้องใช้เงินตั้งแสนล้าน ในขณะที่รัฐบาลใหม่เขาก็พูด ทุกวันนะฮะว่าลำพังที่มีอยู่นี่ก็ไม่พอแล้วตามโครงการใหม่ พรรค ก้าวไกลบอกมี100โครงการใหม่ พรรคเพื่อไทยบอกมี300โครงการใหม่ จนกระทั่ง